สปอยซีรีส์จีนเรื่องปฐพีไร้พ่าย EP ที่ 23 นางเอกตามไปจัดการกับฟูเซิงเหนือท้องน้ำทะเลเชี่ยวท่ามกลางคลื่นโหมกระหน่ำตอนนั้นคนของฟูเซิงก็ปรากฏตัวขึ้นล้อมรอบนางเอกเอาไว้และร่ายคาถาจัดการนางแต่ก็ทำอะไรนางเอกไม่ได้นางเอกฟาดทวนบุกทะลวงโจมตีอย่างไม่หวาดกลัวหมายแทงเข้าที่หน้าอกของฟูเซิงเจ้าหัวขโมยบังอาจมาขโมยวิชาของเทพเจ้าฟูเซิงจ้องนางดูเหมือนเจ้าจะใส่ใจเรื่องเทพเจ้าองค์นั้นอย่างมากเลยนะฟูเซิงระเบิดพลังทำให้นางเอกต้องถอยออกมาโมฟางปรากฏตัวขึ้นใครอนุญาตให้เจ้ากระทำการเช่นนี้ฟูเซิงตอบกลับข้าน้อยมีความผิดแต่สิ่งที่นางเอกมีอยู่เป็นสิ่งที่เราจะต้องได้มาข้าไม่เอาไม่ได้ที่ต้องปิดบังนายน้อยก็เพราะว่าข้าเป็นกังวลว่านายน้อยจะยึดติดกับเรื่องในอดีตมีความเมตตาอย่างไม่จำเป็นเช่นนั้นให้ข้าน้อยกำจัดนางเอกทิ้งก่อนเพื่อกำจัดภัยในภายภาคหน้าโม่ฟางถามย้ำใครให้เจ้าทำเช่นนี้ฟูเซิงคำนับข้าน้อยตัดสินใจเองแต่ไม่ว่าอย่างไรวันนี้นางเอกก็ต้องตายโม่ฟางตะคอกไล่เขาออกไปเขาตอบรับเช่นนั้นก็ขอให้นายน้อยให้อภัยที่ข้าน้อยต้องฝ่าฝืนคำสั่งทำเอานางเอกสับสนนายน้อยและนึกถึงเรื่องว่ามีหนอนบ่อนไส้ที่แท้ก็เป็นเจ้าย้อนระลึกถึงเรื่องในอดีตข้ายังจดจำได้ว่าข้าเป็นคนที่แต่งตั้งเจ้าเป็นแม่ทัพที่เมืองอ๋องรู้จักกันมา300ปีข้ากับเจ้าไปสนามรบด้วยกันไม่ต่ำกว่าหลายสิบครั้งและมีความสัมพันธ์ร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันข้าเชื่อใจเจ้ามองเจ้าเป็นพี่น้องข้าเซินหลี่ปฏิบัติต่อเจ้าเป็นอย่างดีเจ้าวิญญาณก็ปฏิบัติกับเจ้าเป็นอย่างดีเช่นกันแดนวิญญาณไม่เคยทำร้ายเจ้าเลยบัดนี้ทำไมเจ้ากลับเข่นฆ่าชาวเราสังหารขุนพลของเราทำร้ายราชาของเราเป็นคนบาปที่ทำร้ายแดนวิญญาณเจ้าคิดว่าเจ้าสมควรโดนฆ่าหรือไม่ฟูเซิงก็หัวเราะเยาะทำร้ายแดนวิญญาณอะไรกันแดนวิญญาณในตอนนี้ถูกแดนเซียนเข้าควบคุมไม่ต่างอะไรกับหุ่นเชิดนายน้อยของข้าสูงส่งเพียงใดหากไม่ใช่สถานการณ์บีบบังคับย่อมไม่มีทางอดสูแฝงตัวอยู่ในแดนวิญญาณนั้นหรอกหากจะพูดถึงคนที่บ่อนทำลายแดนวิญญาณเจ้าวิญญาณที่เจ้าภักดีในตอนนี้ถึงเป็นคนบาปที่แท้จริงอ่อนแอที่สุดโม่ฟางสั่งให้เขาหุบปากซะท่านอ๋องข้าปิดบังท่านเป็นความผิดของข้าแต่เพียงคนเดียวข้ารู้ว่าโทษของข้าไม่อาจละเว้นนางเอกก็หมายทวนไปหาในเมื่อเจ้ารับผิดแล้วยังมีสิทธิ์อะไรมาเรียกข้าว่าอ๋องฟูเซิงพูดต่อนายน้อยอย่าได้ดูถูกตัวเองท่านมีความผิดอันใดกันคนผิดก็คือพวกภักดีแบบหน้ามืดตามมัวตั้งหากพวกเราอุตส่าห์สู้ตีเข้ามาในเมืองอ๋องก็เพื่อมุกวาวสมุทรครามตอนนี้ข้าแน่ใจว่ามุกวาวสมุทรครามอยู่บนตัวของนางเอกในใต้ล่านี้มีมุกนี้เพียงลูกเดียวหากชิงมุกนี้มาได้แผนการนับพันปีก็จะถูกทำลายไปชั่วพริบตานายน้อยท่านทำอะไรก็อย่าทำด้วยอารมณ์ต้องยึดภาพรวมเป็นหลักเขาสั่งให้คนโจมตีทันที นางเอกก็ต่อสู้กลับถ้าคิดจะแย่งของไปจากข้าก็ทิ้งชีวิตเอาไว้ที่นี่โมฟางพยายามจะช่วยนางเอกแต่กลับโดนฟูเซิงจับตัวเอาไว้ในใจของนายน้อยนึกถึงภาพรวมบ้างหรือไม่เขาร่ายคาถาลงไปในน้ำรอให้น้ำนี้ไม่มีปราณของนางเอกแล้วเอาไว้ข้าเอามุกวาวสมุทรครามของนางเอกออกมาแล้วศพที่ไม่มีประโยชน์นี้ก็เก็บเอาไว้ให้นายน้อยเป็นที่ระลึกเถิดโมฟางสั่งให้ปล่อยนางแต่ฟูเซิงก็ไม่ยอมอีกนิดเดียวพวกเราก็จะทำสำเร็จแล้วท่านจะให้ข้าปล่อยไปได้อย่างไรนางเอกก็พุ่งทะลุน้ำแข็งแทงทวนทะลุร่างฟูเซิงวันนี้ข้าจะเหยียบศพเจ้าให้เละโม่ฟางเข้ามาขวางนางก็จับโม่ฟางเหวี่ยงออกไปอีกทั้งกระทืบเขาด้วยความโกรธเจ้าเองก็ควรชดใช้ชีวิตให้กับเหล่าขุนพลแดนวิญญาณนางเอกหมายทวนไปที่โม่ฟางทั้งน้ำตาส่วนฟูเซิงก็กลืนกินพลังอำนาจชั่วไปเต็มเปี่ยมโม่ฟางขอร้องนางเอกที่นี่อันตรายจะฆ่าจะแกงก็ต้องออกไปจากที่นี่ก่อนทิศตะวันออกเฉียงใต้ไม่มีคนเฝ้าท่านรีบไปซะนางเอกก็ไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไปในเมื่อไม่เชื่อใจข้าก็ให้อภัยที่โม่ฟางล่วงเกินท่านอ๋องตอนนั้นมือฟูเซิงก็คว้าเข้ามาในร่างของนางเอกมุกวาวสมุทรครามเป็นของข้านางเอกจับแขนฟูเซิงและหักมือเขาอย่างไร้ปราณีแล้วก็ปรากฏหงเพลิงขึ้นบนท้องฟ้าหมายจัดการฟูเซิงจนสิ้นทะเลก็กลายเป็นทะเลเพลิงแดนวิญญาณน่าจะไม่เป็นไรแล้วตัวการตายไปแล้วเหวสวีเทียนก็ไม่เป็นไรแล้วข้าก็กลับไปไม่ได้แล้วแต่อย่างน้อยข้าก็สามารถรักษารอยยิ้มเอาไว้ได้มากมายรักษาชาวแดนวิญญาณเอาไว้ได้หากจะพูดถึงความเสียดายก็คงจะมีแค่นางเอกคิดถึงช่วงเวลาดีๆกับพระเอกขึ้นมาสิงจือข้าอยากจะกินอาหารที่เจ้าทำอีกสักครั้งเหลือเกินสิงจือข้าเจ็บปวดเหลือเกินนางเอกกับทวนมาลายสิ้นจมดิ่งลงสู่กลางแม่น้ำเพลิงนั้นส่วนพระเอกอยู่บนสวรรค์นอกชั้นฟ้าเขารู้สึกถึงบางอย่างจู่ๆถ้วยชาของเขามันก็แตกภาพตัดมาที่แดนวิญญาณแม่ทัพซางเป่ยเดินถือกล่องกลับมาตอนนั้นเจ้าวิญญาณก็เริ่มรู้สึกตัวชิงเหยียนก็รีบเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วงแดนวิญญาณไม่เป็นอะไรแล้วเจ้าวิญญาณท่านวางใจเถิดท่านอ๋องกลับมาจากแดนเซียนแล้วบัดนี้กำลังรับศึกอยู่เจ้าวิญญาณก็รีบลุกขึ้นห้ามนางไปเร็วเข้ารีบเรียกนางกลับมาชิงเหยียนบอกเจ้าวิญญาณแม่ทัพซางเป่ยกลับมาจากแนวหน้ารอพบท่านอยู่ด้านนอกนานแล้วเจ้าวิญญาณก็สั่งให้ตามเขาเข้ามาทันทีแม่ทัพซางเป่ยเดินเข้ามาพร้อมกับกล่องเจ้าวิญญาณอ๋องปี้ชางพลีกายตนเองขจัดศัตรูตัวฉกาจให้กับแดนวิญญาณแล้วบัดนี้รบตายในทะเลบุรพาไปแล้วข้าน้อยไร้ความสามารถมองเห็นท่านอ๋องตายไปพร้อมกับศัตรูแต่ก็ไม่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยได้ทำได้เพียงนำของชิ้นสุดท้ายของท่านอ๋องกลับมาชิงเหยียนก็ไม่อยากจะเชื่อท่านอ๋องไม่มีทางแม่ทัพซางเป่ยเองก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันแต่ข้าน้อยเห็นเองกับตาว่านางตายไปพร้อมกับศัตรูแล้วใช่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ข้าน้อยไปถึงได้ยินว่าหัวหน้าฝ่ายศัตรูร้องว่าอาคมหยุดวารีข้าน้อยจึงคาดเดาว่าต้นตอของภัยพิบัติแดนวิญญาณอาจจะเป็นเจ้าวิญญาณก็ร้องไห้ก้ำกลืนฝืนทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องนี้อย่าคาดเดาอีกต่อไปอาหลี่ตายเพื่อแดนวิญญาณของเรานางปกป้องแดนวิญญาณเอาไว้ นางทำให้แดนวิญญาณของเราไม่ต้องทุกข์ยากอีกใน 1,000 ปีนี้ความกล้าหาญของนางสมควรประกาศให้กับโลกได้ประจักษ์แม่ทัพซางเป่ยเจ้าเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เพียงคนเดียวของศึกทะเลบุรพารบกวนเจ้าไปแดนเซียนสักครั้งเถิดแม่ทัพซางเป่ยคำนับรับคำสั่งแล้วก็รีบไปทันทีเจ้าวิญญาณมองดูของต่างหน้าของนางเอกก็ร้องไห้ออกมาอย่างเศร้าใจยิ่งคิดถึงความทรงจำที่เคยดูแลนางเอกมาเป็นอย่างดีเหมือนกับลูกแท้ๆของนางนางก็ยิ่งร้องไห้แทบขาดใจภาพตัดมาที่แดนเซียนโยหลันบอกช่วงนี้เจ้ากลับมาถวายบังคมเสด็จปู่แล้วเชื่อฟังเช่นนี้หรือว่าคิดแผนชั่วไว้ในใจฟูหลงตอบกลับข้าจะคิดแผนชั่วอะไรได้ก่อนหน้านี้เรื่องแดนวิญญาณยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างข้ามาที่นี่ทุกวันก็เพราะอยากรอดูผลลัพธ์โยหลันแซวเริ่มเป็นห่วงแดนวิญญาณแล้วหรือว่าเจ้ากับนางเอกคนนั้นฟูหลงรีบบอกข้าคิดตกแล้วข้าหนีการแต่งงานไม่พ้นข้าจึงตัดสินใจทำตามหน้าที่ของข้าข้าตกลงกับนางเอาไว้แล้วว่าถือว่าเป็นการสาบานเป็นพี่น้องมีความสัมพันธ์มีความห่วงใยแต่ต่างคนต่างอยู่ตอนนั้นแม่ทัพซางเป่ยก็ขึ้นมายังแดนเซียนฟูหลงก็รีบเดินไปหาโย่หลันก็รีบถามท่านเป็นแม่ทัพแดนวิญญาณเหตุใดถึงมาแดนเซียนหรือว่าเหตุการณ์ถูกโจมตีครั้งก่อนตรวจพบผลลัพธ์แล้วแม่ทัพซางเป่ยตอบกลับคนชั่วถูกสำเร็จโทษไปแล้วทำเอาฟูหลงดีใจจนตัวโยนข้าว่าแล้วเชียวนางเอกน่ะเก่งมากกลับไปก็สามารถจัดการได้เลยโยหลันก็รีบถามหานางเอกแม่ทัพตอบกลับข้าน้อยรับคำสั่งมาเฝ้าเทียนจวินจะมาเสียเวลาตรงนี้ไม่ได้ขอตัวลาฟู่หลงก็เริ่มสงสัยเหตุใดถึงได้แต่งชุดขาวมานะอย่าบอกนะว่าเซินหลี่บาดเจ็บอีกแล้วแม่ทัพไปถึงก็กล่าวขอบคุณเทียนจวินที่ประทานยาบัดนี้เจ้าวิญญาณฟื้นแล้วผู้ที่ลอบโจมตีแดนเซียนกับแดนวิญญาณได้ถูกแดนวิญญาณถูกอ๋องปี้ชางของแดนวิญญาณกำจัดไปแล้วเจ้าวิญญาณสั่งให้ข้ามารายงานเทียนจวินจะได้หายห่วงเทียนจวินก็ชื่นชมดีมากเลยนึกไม่ถึงว่านางเอกจะเก่งกาจเช่นนั้นแล้วตอนนี้นางอยู่ที่ใดนางมีผลงานในการออกรบครั้งนี้ข้าจะให้รางวัลนางอย่างงามแม่ทัพตอบกลับขอบคุณเทียนจวินแต่ว่าไม่จำเป็นหรอกท่านอ๋องรบตายในทะเลบุรพาแล้วพระเอกเข้ามาได้ยินพอดีเทียนจวินก็รีบเดินมาหาเหตุใดเซินจวินถึงมาที่นี่พระเอกหันมาถามเมื่อครู่พูดถึงผู้ใดหรือแม่ทัพตอบกลับอ๋องปี้ชางของแดนวิญญาณเมื่อวานนี้ได้รบตายที่ทะเลบุรพาทำเอาพระเอกนิ่งไปเหลวไหลข่าวเช่นนี้ยังไม่ทันตรวจสอบก็แจ้งขึ้นมาได้อย่างไรแม่ทัพยืนยันหากไม่เป็นความจริงข้าน้อยยอมถูกฟ้าผ่าทำเอาพระเอกวับเข้ามาบีบคออย่าสาบานต่อหน้าเทพเจ้าเพราะว่ามันจะเป็นจริงศพล่ะแม่ทัพอธิบายท่านอ๋องตายไปพร้อมกับศัตรูเหนือทะเลบุรพาศพหายไปที่ขอบทะเลบุรพาไม่อาจตามกลับมาได้พระเอกก็โยนเขาทิ้งลงที่พื้นที่ใดของทะเลบุรพาแม่ทัพตอบกลับมหาสมุทรเวิ้งว้างไม่อาจหาตำแหน่งของตอนนั้นได้ไม่มีผู้ใดรู้ว่าท่านอ๋องอยู่ที่ใดกันแน่พระเอกก็พยายามใจเย็นแต่ความโกรธของเขาทำให้สวรรค์ชั้นฟ้าสั่นสะเทือนเมื่อวานนี้ข้าอยู่ที่สวรรค์นอกชั้นฟ้า สัมผัสได้ถึงความผิดปกติของกระแสอากาศคิดว่าแดนล่างคงมีเหตุวุ่นวายเป็นแน่ข้าคิดจะลงแดนล่างไปตรวจสอบไม่ทราบว่าเทียนจวินคิดเห็นอย่างไรเทียนจวินก็รีบตอบกลับท่านกำหนดได้เลยท่านมีใจคิดห่วงใยแผ่นดินก็ต้องดูแลตัวเองด้วยพระเอกหายตัวออกไปทันทีแม่ทัพซางเป่ยพูดต่อข้าน้อยได้ยินศัตรูตะโกนอยู่ที่ทะเลบุรพาว่าเขาใช้อาคมหยุดวารีบนสวรรค์และโลกมนุษย์มีเพียงพระเอกเท่านั้นที่รู้อาคมหยุดวารีเทียนจวินก็สับสนอาคมหยุดวารีพวกเขาเรียนรู้วิชาของเทพเจ้าได้อย่างไรพระเอกลอยตัวออกไปเหนือท้องทะเลตะโกนเรียกหานางเอกพอหันไปก็ได้เห็นนางเอกยืนหันหลังอยู่แต่พอคว้าไปกับว่างเปล่าเป็นภาพลวงตาหรือนี่เขามองที่พื้นก็เห็นเศษผ้าชุดของนางเอกหล่นอยู่